แม่หมอทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูดวงฟรีด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ให้คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2563 นะคะ มาดูเรื่องของการเงิน การงานแล้วก็ความรักกันนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงนี้ค่ะของที่เกิดวันจันทร์นะคะ ให้ ระวังเรื่องความคิดนะคะ เรื่องของการกังวลใจเรื่องของการเงินนะคะ ขอให้มีสติ ขอให้ใช้สมาธิในการที่จะตั้งรับเรื่องการเงินให้ดีค่ะ แล้วคุณจะมีทางออกที่ดีนะคะ อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งกังวลใจนะคะ ทันเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนกันค่ะ คุณอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ลดความใจร้อนลง หรือว่าทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบให้มากๆนะคะ จะทำให้การงานของคุณค่ะ สามารถ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้สำหรับคนโสดนะคะ ถ้าให้ดีนะคะ ขอให้รักตัวเองให้มากๆค่ะ ดูกันให้แน่ๆก่อนนะคะ การที่จะตัดสินใจคบใครสักคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นดูให้มั่นใจจริงๆค่ะ ในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ขอให้หนักแน่นค่ะหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าการเป็นครอบครัวค่ะหมายถึงการที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ ไม่ใช่ร่วมสุขอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวให้มีความสุข เชื่อมั่นในกันและกันนะคะ แล้วก็ช่วยกันประคองความรัก ประคองครอบครัวไปให้สำเร็จตามที่เรามีเป้าหมายร่วมกันนะคะ สำหรับภาพรวมก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ มีสติมีสมาธิแล้วทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำอย่างดีที่สุดนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ สามารถติดต่อ ทันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษากับทุกๆคนนะคะ หรือท่านใดที่ต้องการทำพิธีบวงสรวงตั้งศาลก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ เนื้องอกมะเร็งซีสต์ต่อมลูกหมากนะคะ หรือว่าภูมิแพ้ต่างๆ หรือว่าต้องการดูแล ศาสตร์แห่งการชะลอวัยนะคะ หน้าเด็กหน้าใสอ่อนเยาว์ค่ะ สามารถติดต่อมาได้เช่นกันนะคะ เรามีอาหารเสริมที่ผลิตจากออร์แกนิกแท้ 100% นะคะ ผลิตจากหญ้าลายค่ะ เป็นสารอาหารที่นำเข้าสู่ระดับเซลล์ได้อย่างรวดเร็วนะคะนำเข้าจากอเมริกาค่ะ แต่ราคาคนไทยนะคะ สามารถ ติดต่อแล้วก็สอบถามได้เลยนะคะ ยินดีที่จะให้ข้อมูล กับทุกๆท่านนะคะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ